สิบสาม ปีที่แล้ว โลกถูกรุกรานจากศัตรูต่างดาว ที่หวังทำลายเผ่าพันธุ์มนุษย์ให้สูญสิ้น มหาสงครามครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดบนพื้นพิภพจึงอุบัติ ใน Independence Day สงครามวันดับโลก ห้าปีที่แล้ว มหาวิบัติจากภัยธรรมชาติอุบัติขึ้นบนโลกใบนี้ สัญญาณเตือนภัยแรกที่ก่อตัวขึ้น จนเกือบทำให้โลกนี้ต้องสูญสิ้น ใน The Day After Tomorrow วิกฤตวันสิ้นโลก และปีนี้ มหาวิบัติจากคำทำนายของชนเผ่าที่เก่าแก่ที่สุดในโลกกำลังจะกลายเป็นจริง
This mass suicide was discovered here in the ancient Mayan city of Tikal. The victims adhere to the Mayan calendar, which predicts that the end of time will coincide with a planetary alignment on the twenty-first of December of two thousand twelve.
Hello?
Kate, I've rented a plane. Pack up the kids.
The governor just said we're fine now.
When they tell you...
Worst is over.
Let's go! Holy... We gotta get to the Santa Monica Airport.
Take the freeway, it'll be half the time.
Go, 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 go!
It's not just California. It's the whole world.
มันไม่ใช่แค่ตำนาน แต่มันคือเรื่องจริง คำทำนายจากนอสตราดามุส และนักดาราศาสตร์ผู้ยิ่งใหญ่ ทุกสิ่งกำลังจะเกิดขึ้น ผลงานจากคำทำนายของผู้กำกับโรแลนด์ เอเมริชผู้สร้าง ไอ ดี โฟร์ และ The Day After Tomorrow สองพันสิบสอง วันสิ้นโลก สิบสอง พฤศจิกายนนี้ มหาวิบัติจากคำทำนายจะปรากฏขึ้นตรงหน้า ไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับการสร้างภาพยนตร์ที่เกี่ยวข้องกับภัยพิบัติทางธรรมชาติ เพราะการสร้างภาพที่เสมือนจริง ต้องใช้ทั้งความสามารถของทีมงาน และทุนสร้างมหาศาล แต่ Sony Pictures ก็ได้ทุ่มทุนสร้างกว่า เก้าพัน ล้านบาท ในการสร้างภาพเสมือนจริงของเหตุการณ์วันสิ้นโลก ที่อาจจะมาถึงในไม่ช้านี้ ให้เกิดขึ้นบนจอภาพยนตร์ ใน สองพันสิบสอง วันสิ้นโลก โรแลนด์ เอเมริช ผู้กำกับชาวเยอรมัน ผู้ประสบความสำเร็จอย่างสูง กับภาพยนตร์ระดับเมกะบล็อกบัสเตอร์หลายเรื่อง ไม่ว่าจะเป็น Stargate Independence Day Godzilla และ The Day After Tomorrow มาทำหน้าที่ในการกำกับภาพยนตร์ที่สร้างขึ้น จากคำทำนายของชนเผ่าอันเก่าแก่ กับ สองพันสิบสอง วันสิ้นโลก เรื่องนี้ จากผลงานที่ผ่านมาของโรแลนด์ เอเมริช จะเห็นได้ว่าภาพยนตร์ทุกเรื่องที่เป็นฝีมือการกำกับของเขาล้วนแล้วแต่ประสบความสำเร็จมากมาย และดูเหมือนว่าภาพยนตร์แนวหายนะทุนสร้างมหาศาล จะเป็นงานถนัดของผู้กำกับคนนี้
We just lost our last two engines. This is gonna sound crazy, but here's what you have to do.
ใน สองพันสิบสอง วันสิ้นโลก สิ่งที่ผู้ชมจะได้พบก็คือ ฉากการทำลายล้างสุดยิ่งใหญ่ของธรรมชาติ ที่สมจริงที่สุด ตั้งแต่มีการสร้างภาพยนตร์แนวนี้มา ด้วยทุนสร้างกว่า เก้าพัน ล้านบาท และด้วยฝีมือของทีมงานเทคนิคพิเศษยอดฝีมือ ที่เคยผ่านงานภาพยนตร์ดังอย่าง คนเหล็กสี่ The Day After Tomorrow และ Pirates of the Caribbean ที่มาทำหน้าที่ในการสร้างสรรค์เทคนิคพิเศษด้านภาพทำให้เกิดฉากการทำลายล้างของธรรมชาติที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ไม่ว่าจะเป็นฉากคลื่นยักษ์ที่เข้าทำลายล้างทุกอย่างบนพื้นโลก
Sir, we recorded two underwater quakes at seven point nine and eight point two.
So what happens next?
We expect the formation of gigantic tsunamis, proportional to the magnitude of the corresponding quakes.
รวมถึงฉากแผ่นดินไหวครั้งยิ่งใหญ่ ที่ทำลายล้าง แอล เอ จนหายไปจากแผนที่โลก เทคนิคพิเศษทุกอย่างที่สร้างภาพการทำลายล้างสุดยิ่งใหญ่นี้ ล้วนแล้วแต่ต้องอาศัยข้อมูลทางวิทยาศาสตร์และข้อเท็จจริง ในการเกิดภัยพิบัติทางธรรมชาติ เพื่อให้เกิดภาพเสมือนจริงที่สุดของหายนะวันสิ้นโลก ที่กำลังอาจจะใกล้เข้ามาถึงทุกชีวิตบนโลก การถ่ายทำส่วนใหญ่ จะเป็นการทำงานร่วมกับฉากบลูสกรีน ซึ่งแน่นอนว่าจะต้องอาศัยจินตนาการและความสามารถของดารานำแสดง ที่ต้องแสดงโดยใช้จินตนาการ เพื่อให้ได้การแสดงที่สมจริงและสมบูรณ์ที่สุด นอกเหนือจากการใช้เทคนิคพิเศษจากคอมพิวเตอร์แล้ว ทั้งทีมงานเทคนิคพิเศษ ยังต้องมีการใช้การถ่ายทำจริง เพื่อนำไปใช้ในการ match ภาพเข้ากับฉาก blue screen อย่างเช่นฉากอุบัติเหตุเป็นจริงมากที่สุด จอห์นคูแซก ดาราหนุ่มที่โด่งดังจากภาพยนตร์แอคชั่นสุดมัน Con Air มารับบทเป็นแจ็คสันเคอร์ติส หนุ่มใหญ่ที่ครอบครัวแตกแยก ที่พยายามจะทำทุกวิถีทาง เพื่อช่วยเหลือครอบครัวของเขา ให้รอดพ้นจากมหาวิบัติครั้งนี้
Daddy, what was that?
Don't look back. Just look at me. Do I look scared?
Huh.
It's not just California. It's the whole world.
Hurry up! Dad!
Where are we going?
The government is building these ships.
ร่วมด้วยดารายอดฝีมือ อย่างแดนนี่โกเวอร์ ที่มารับบทเป็นประธานาธิบดีของสหรัฐ
The world as we know it will soon come to an end.
และดารามากฝีมืออีกหลายคน เหลือเวลาอีกเพียงสามปี มหาวิบัติจากคำทำนายจะเป็นจริง คำทำนายจากชนเผ่าที่เก่าแก่ที่สุด คำทำนายของนอสตราดามุส ทุกอย่างกำลังจะเกิดขึ้น น้ำจะท่วมฟ้า แผ่นดินจะลุกเป็นไฟ ทุกสิ่งบนโลกจะดับสูญ ไม่มีทางหนี ไม่มีทางรอด สองศูนย์หนึ่งสอง วันสิ้นโลก